12 คำถามยอดฮิตเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน เรามีโรคประจำตัว เราฉีดได้ไหม เรามีโรคเรื้อรังฉีดได้หรือเปล่า เรามีประวัติแพ้ยา แพ้ซัลฟา แพ้ยาสเตียรอยด์ฉีดได้หรือเปล่าคะ พี่กานต์ได้รวบรวม 12 คำถามอันนี้มาเพื่อตอบให้พวกเราได้รับทราบกันนะคะ ตามไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้พี่กานต์มี 12 คำถามยอดฮิตนะ ซึ่งรวบรวมโดยเพจ Drama Addict นะ อันนี้ต้องขอบคุณเพจ Drama Addict นะ ที่ แชร์เรื่องดีนะคะ พี่กานต์อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรานะ โดยรวมก็เลยนำมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ เขาได้รวบรวม 12 คำถามยอดฮิตที่มีหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้าไป ซึ่งมันเป็นคำถามที่ซ้ำๆกันกับหลายๆคน เขาก็เลยรวบรวมมาได้เนี่ยแบบยอดฮิตมากๆเลยนะ ท็อปเลยนะ ก็คือ 12 คำถามที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะ เดี๋ยวพี่กานต์จะสรุปให้พวกเราฟังนะ คำถามที่ 1 ที่ถามกันเยอะมากๆเลยก็คือ มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันไตวายไตเสื่อมนะคะ ผู้ป่วยเส้นเลือดในสมองแตกตีบเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงนะคะ อันนี้ฉีดได้หรือเปล่านะคะคำตอบก็คือสามารถฉีดได้นะคะ เพราะว่ากลุ่มที่มีโรคประจำตัวหลายๆอย่างนะ บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่โรคเดียวนะ ไม่ได้เป็นเบาหวานอย่างเดียว ไม่ได้เป็นความดันอย่างเดียวนะ ไม่ได้เป็นไขมันในเลือดสูงอย่างเดียว อาจจะในหนึ่งคนคืออาจจะเป็นทั้ง3โรคนะ ซึ่งถ้าหากว่าเรายิ่งมีโรคประจำตัวเยอะๆเนี่ย เรายิ่งมีความเสี่ยงมากเลย ถ้าสมมุติว่าติดเชื้อโควิดเข้าไปเนี่ย เรามีโอกาสที่จะมีอาการหนักและมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้เยอะกว่าคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะ ก็สรุปว่าถ้าหากว่าคุณมีโรคประจำตัวนะ แนะนำว่าควรจะฉีดมากๆเลยนะคะ คำถามที่2ที่ถามกันเยอะมากๆเลยก็คือมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับภูมิต้านทานนะ อย่างเช่น HIV นะคะ แล้วก็กินยากดภูมิต่างๆ อะไรก็กลุ่มที่เคยผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ เปลี่ยนไตเปลี่ยนตับเปลี่ยนปอดหรือว่าเปลี่ยนถ่ายสเต็มเซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มนี้ก็สามารถฉีดได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้นะบอกว่าทาง CDC หรือว่ากรมโรคติดต่อของสหรัฐอเมริกาเนี่ยระบุเอาไว้ว่าสามารถที่จะฉีดได้ไม่ได้มีข้อห้ามใดๆนะคะสำหรับคนกลุ่มที่มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับภูมิต้านทานต่างๆนะสามารถที่จะฉีดได้นะ มาถึงคำถามที่3ที่ยอดฮิตที่หลายๆคนถามกันมานะ คุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่ให้นมบุตรสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่า อันนี้คำตอบก็คือคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้ แต่ว่าควรจะฉีดเมื่ออายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์นะคะ อันนี้เน้นย้ำนะต้องควรที่จะมากกว่า 12 สัปดาห์นะถึงจะฉีดได้ ส่วนคุณแม่ที่ให้นมบุตรเนี่ยสามารถฉีดได้ เพราะว่าการฉีดเนี่ยมันเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะ ซึ่งไม่ได้ส่งผ่านไปสู่ลูกโดยตรงนะคะ อันนี้สามารถฉีดได้นะ คำถามที่ 4 ก็คือเด็กเล็กสามารถฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะณขณะนี้เนี่ยถ้าหากว่าในเมืองไทยนะหรือว่าในภูมิภาค ใกล้ๆพวกเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันว่าสามารถฉีดได้นะแต่ตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มมีการเริ่มฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กอายุประมาณ 5 ถึง 11 ปีอันนี้เนี่ยเริ่มฉีดได้แล้วนะแต่ว่าก็คือในเรื่องของผลเนี่ยยังต้องรอในเรื่องของผลวิจัยนะคาดว่าน่าจะสักประมาณ 2-3 เดือนหลังจากนี้นะน่าจะมีผลที่ชัดเจนมากขึ้นว่ามัน effective ขนาดไหนมีประสิทธิภาพประสิทธิผลดีขนาดไหนนะคะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวพี่กานต์จะมานำเสนอให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ มาถึงคำถามที่ 5 ที่ถามกันบ่อยมากๆเลย วัคซีนโควิดกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ควรจะฉีดไหมควรจะฉีดอะไรก่อนดีหรือว่าควรจะฉีดพร้อมกันห่างกันได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะถ้าให้แนะนำนะจริงๆแล้วตอนนี้เน้นย้ำว่าโควิดเป็นอะไรที่เร่งด่วนมากกว่าควรจะฉีดวัคซีนโควิดก่อนและถ้าหากว่าใครจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลของการระบาดของไข้หวัดช่วงนี้ด้วยนะก็คือควรจะให้ทิ้งระยะห่างเนี่ยอย่างน้อยเลยคือ14วันนะคะจะปลอดภัยนะแต่ถ้ามากกว่านั้นได้ก็ดีแต่ว่าอย่างน้อยๆก็คือให้ได้สักประมาณ14วันนะ ถามว่าควรฉีดทั้ง2อย่างไหมก็ควรฉีดทั้ง2อย่างเลยนะคำถามที่6นะคะถ้าหากว่าฉีดวัคซีนตัวนี้แล้วถ้าสมมุติว่าผ่านไปข้างหน้าเนี่ยในระยะเวลา 5-6 เดือนไปข้างหน้าเนี่ยมีวัคซีนตัวที่ดีกว่าแล้วจะไปฉีดตัวใหม่ได้ไหมอันนี้ทางอาจารย์ทางรามาทางศิริราชเนี่ยก็ยืนยันว่าสามารถฉีดได้นะบางคนแบบว่าเข็มแรกฉีดยี่ห้อหนึ่งนะเข็มแรกฉีดซีโนแวคเข็มที่2อาจจะไปฉีดเป็นเอสตราเซเนกาอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฉีดอะไรก็ได้อยากให้ฉีดให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองนะคะจะไม่มีผลนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ววัคซีนก็คือเป็นตัวที่จะไปสร้างภูมิต้านทานให้กับเชื้อตัวเดียวกันนะจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าเราฉีดตัวนี้แล้วแล้วมีตัวใหม่ที่แบบว่ามันดีกว่ามันมีผลข้างเคียงน้อยกว่าเข็มต่อไปเราก็สามารถที่จะฉีดยี่ห้ออื่นหรือชนิดอื่นได้นะคะนะคำถามที่ 7 ที่หลายๆคนชอบถามกันก็คือควรกินแอสไพรินก่อนไปฉีดวัคซีนหรือไม่อันนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวในเรื่องของการเกิดลิ่มเลือดต่างๆนะซึ่งอันนี้ จากการศึกษามานะเขาบอกว่าภาวะแทรกซ้อนจากวัคซีนที่จะเกิดจากลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยไม่ได้มาเดี่ยวๆนะส่วนใหญ่แล้วจะมาคู่กับภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีภาวะลิ่มเลือดแล้วก็มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำควบคู่กันไปด้วยถ้าสมมุติว่าคุณกินแอสไพรินเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้มีความเสี่ยงกับภาวะเลือดออกได้ง่ายมากและรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะก็อันนี้ไม่แนะนำนะสำหรับใครที่แบบว่าปกติไม่ได้ทานแอสไพรินแต่ว่าเมื่อจะไปฉีดวัคซีนแล้วอยากกินแอสไพรินก่อนฉีดอันนี้ไม่แนะนำนะคะ มาถึงคำถามที่ 8 นะฉีดวัคซีนโควิดแล้วต้องฉีดซ้ำหรือไม่ภูมิจะอยู่ได้นานแค่ไหนอันนี้ถ้าในส่วนนี้เนี่ยคือยังไม่ได้มีข้อมูลในส่วนนี้ที่ศึกษาหรือว่าวิจัยอย่างชัดเจนนะเพราะว่ามันยังใหม่มากอยู่มันเป็นโรคที่ยังใหม่มากอยู่สำหรับการสาธารณสุขของประเทศเรานะแต่ว่าคาดว่านะอันนี้เป็นการคาดว่าอาจจะต้องฉีดทุกปีแบบเหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะเป็นการสร้างภูมิแบบปีต่อปีนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่มีในขณะนี้นะถ้าหากว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวพี่กานต์จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะคำถามที่ 9 นะ ฉีดวัคซีนแล้วจะไม่เป็นโควิด 100% หรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครกล้ายืนยันนะคะว่าจะเป็นหรือจะไม่เป็นแต่ที่มีคนกล้ายืนยันก็คือว่าถ้าหากว่าคุณฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยความรุนแรงของโรคเนี่ยจะลดลงอันนี้แน่นอนมาถึงข้อที่ 10 นะฉีดวัคซีนแล้วไปตรวจโควิดจะให้ผลลวงหรือเปล่ากลัวว่าเวลาที่เราฉีดวัคซีนแล้วภูมิที่เกิดจากการฉีดวัคซีนจะไปทำให้เวลาที่เราไปตรวจโควิดเนี่ยจะให้เป็นผลบวกลวงหรือเปล่านะซึ่งหลายๆคนกังวลนะก็อันนี้ไม่เกี่ยวกันถ้าสมมติว่าคุณไปตรวจเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดนะมันก็จะเจอเชื้ออยู่ดีถ้าคุณติดเชื้อแต่ถ้าหากว่าคุณไปตรวจเพื่อหาภูมิอันนี้มันจะอาจเป็นผลลวงก็ได้เพราะว่าร่างกายเราอาจจะยังไม่ได้สร้างภูมิต้านทานขึ้นมาแต่ภูมิต้านทานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนนะซึ่งการตรวจภูมิก็ต้องตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไปสักระยะเวลาประมาณ6เดือนนะก็ต้องตรวจภูมิซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็มาถึงคำถามข้อที่ 11 นะป่วยเป็นโควิดแล้วหายจะต้องฉีดวัคซีนอีกไหมอันนี้น่าจะตรงกับหลายๆคนที่ถามนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนติดเยอะแล้วก็ผ่านการรักษาหรือว่าผ่านการกักตัวดูอาการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะหายได้นะคะประคองอาการแล้วก็สามารถที่จะหายได้แล้วก็มีคำถามว่าแล้วเราควรฉีดวัคซีนไหมในกลุ่มนี้นะซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่าเราควรฉีดเพราะว่าเมื่อเราป่วยแล้วแล้วก็หายเนี่ยเชื้อที่เกิดตามธรรมชาติเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถคงอยู่ได้นานขนาดไหนนะอันนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างภูมิแล้วก็สร้างความมั่นใจในการสร้างภูมิต้านทานของร่างกายของเรานะก็แนะนำว่าควรที่จะฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะข้อ 12 อันนี้น่าจะตรงกับหลายๆคนอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีประวัติการแพ้เพนิซิลลินหรือว่าแพ้ซัลฟานะจะสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็มีการเตือนนะให้ระวังการฉีดวัคซีนในกลุ่มของ mRNA นะก็จะเป็นในกลุ่มของยี่ห้อไฟเซอร์โมเดอร์นานะจะให้ระมัดระวังเฉยๆไม่ถึงกับว่าแบบห้ามฉีดนะแต่ให้ระมัดระวังเฉยๆนะในคนที่มีประวัติการแพ้นะแพ้กลุ่มเพนิซิลลินแล้วก็กลุ่มซัลฟาที่แบบแพ้แบบรุนแรงอันนี้ให้ระมัดระวังเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ฉีดนะคะแล้วก็ส่วนซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาซึ่งแบบว่ามีการฉีดกันในประเทศไทยแบบกว้างขวางอะไรเงี้ย 2 ตัวนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนในเรื่องว่าจะห้ามฉีดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าทุกครั้งที่เราจะไปฉีดวัคซีนก็คือให้แจ้งคุณหมอด้วยว่าเราแพ้ยาอะไรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่หลายๆคนกังวลว่าถ้าหากว่าเราเป็นภูมิแพ้เราสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้ไหมทางคุณหมอที่มีเชี่ยวชาญในด้านของเรื่องโรคภูมิแพ้เนี่ยก็ท่านก็บอกว่าสามารถที่จะฉีดได้นะถ้าวัคซีนตัวนั้นไม่ได้มีส่วนผสมของสิ่งที่เราแพ้นะถ้าสมมติว่าเราแค่แพ้อากาศหรือว่าแพ้ฝุ่นแพ้ละอองดอกไม้หรือว่าเกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เกี่ยวกับ องค์ประกอบของวัคซีนอันนี้คุณก็สามารถที่จะฉีดได้นะคะก็มีทั้งหมดนะ12 คำถามนะคะอันนี้ก็ น่าจะตรงกับความสงสัยของพวกเราอยู่บ้างนะเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะ 1. คนที่มีโรคประจำตัวนะเบาหวานความดันหัวใจไขมันในเส้นเลือดโรคไตวายไตเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยสามารถฉีดได้และควรจะฉีดอย่างยิ่งเลยเพราะว่าคุณคือกลุ่มเสี่ยงที่ถ้าหากว่าติดเชื้อแล้วอาการจะรุนแรงค่อนข้างมากอันนี้ควรฉีดนะคะ 2. มีโรคประจำตัวประเภทโรคเกี่ยวกับภูมิต้านทานนะ HIV หรือว่าคนที่ทานยากดภูมิต่างๆคนที่เปลี่ยนอวัยวะต่างๆหรือว่าเปลี่ยนสเต็มเซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ควรจะฉีดเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าคุณภูมิต่ำนะถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยอาการรุนแรงนะควรจะฉีดนะ อันที่3คุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่นั่งให้นมบุตรนะคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยต้องตั้งครรภ์มากกว่า12สัปดาห์นะถึงจะฉีดได้นะคะส่วนให้นมบุตรสามารถฉีดได้เลยนะ4เด็กเล็กถ้าในประเทศไทยยังไม่มีเอกสารยืนยันว่าฉีดได้นะแต่ว่าตอนนี้ในอเมริกาเนี่ยคือสามารถฉีดได้แล้วนะคะแต่ว่ายังรอในเรื่องของผลวิจัยของประสิทธิภาพที่จะเกิดหลังจากฉีดนะในกลุ่ม 5-11 ปีอันนี้เริ่มฉีดได้แล้วนะแล้วก็วัคซีนโควิดกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ควรจะฉีดทั้ง2อย่างที่สำคัญควรจะห่างกันอย่างน้อยๆ14 วันนะคะหรือว่า2 สัปดาห์นะอย่างน้อยนะคะ อันนี้แล้วก็ 6 ถ้าฉีดวัคซีนตัวที่1ไปแล้วแล้วแบบว่าผ่านไปแล้วมันมีวัคซีนตัวอื่นที่มีผลข้างเคียงน้อยกว่าสามารถไปฉีดยี่ห้ออื่นได้ไหมชนิดอื่นได้ไหมได้อันนี้ไม่เป็นไรนะคะฉีดอันไหนก็ได้สร้างภูมิได้เหมือนกันไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านกันนะแล้วก็7ใครที่อยากกินแอสไพรินก่อนไปฉีดอันนี้ไม่แนะนำอาจจะทำให้ภาวะเลือดออกเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นได้นะคะ8ถ้าฉีดวัคซีนโควิดแล้วเนี่ยภูมิจะอยู่ได้นานแค่ไหนเราต้องฉีดซ้ำอีกหรือเปล่าอันนี้ยังตอบไม่ได้ว่าภูมิอยู่ได้นานหรือเปล่านะคำแนะนำเบื้องต้นตอนนี้ก็คือควรจะฉีดซ้ำปีละ1ครั้งเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะแล้วก็ 9 การฉีดวัคซีนไม่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อได้แต่ว่าป้องกันอัตราการตายและลดความรุนแรงของโรคได้นะคะแล้วก็10ก็คือถ้าหากว่าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยแล้วจะเกิดผลลวงในการตรวจหรือเปล่าถ้าตรวจหาเชื้อก็ยังเจอเชื้อเหมือนเดิมแต่ถ้าตรวจภูมิก็อาจจะขึ้นภูมิแต่ว่าไม่ได้เป็นภูมิที่สร้างจากร่างกายของเราเองนะ11เป็นโควิดแล้วหายแล้วจะต้องฉีดวัคซีนอีกไหมอันนี้คุณหมอแนะนำว่าควรจะฉีดอีกนะเพราะว่าภูมิที่เกิดตามธรรมชาติอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะก็ควรจะฉีดนะคะเน้นย้ำว่าควรจะฉีดนะถึงแม้จะเป็นและหายแล้วแล้วก็มีภูมิแล้วก็ควรจะฉีดวัคซีนเพิ่มนะแล้วก็12ก็คือกลุ่มที่แพ้กลุ่มเพนิซิลลินหรือว่าซัลฟาอันนี้ก็ ให้ระมัดระวังถ้าหากว่าคุณฉีดของไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะซึ่งเป็นวัคซีนกลุ่ม mRNA นะคะให้ระมัดระวังเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ฉีดนะแต่ว่าให้อยู่ในดุลพินิจของแพทย์แล้วก็ให้ฉีดด้วยความระมัดระวังนะคะส่วนของซีโนแวคและแอสตราเซเนกาอันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะก็ทั่วไปถ้าหากว่าไม่มีการแพ้รุนแรงอะไรก็สามารถที่จะฉีดได้นะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็พี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์นะแชร์ให้กับ คนรอบข้างนะคะเพื่อแบ่งปันความรู้นะแล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพี่กานต์ในโอกาสต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กานต์ลาไปก่อนนะคะขอให้พวกเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ